สวัสดีครับ วันนี้จะปลูกมะละกอเพื่อลดต้นทุนขายส้มตำปลูกในพื้นที่ดินเหนียวนะครับ มีวิธีการปลูกอย่างไรท่านผู้ชมเพื่อนๆมาดูกันเลยครับ ร้านส้มตำยำย่างสวนธนกรขายที่ หน้าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ท่านผู้ชมผ่านไปมาก็แวะอุดหนุนกันได้เลยนะครับ วันนี้ จะพาท่านผู้ชม เพื่อนๆมาปลูกมะละกอ ในดินเหนียวกันนะครับ โดยปกติแล้วดินเหนียวปลูกอะไรก็ ไม่ขึ้นนะครับ วันนี้จะปลูกมะละกอนะครับ ขุดหลุมไม่ต้องลึกนะครับ กว้าง 50 ยาว 50 เซนติเมตรนะครับ ลึกแค่ 20 เซนก็พอนะครับ เพราะว่า ปลูกมะละกอบนดินเหนียวก็ ไม่ต้องให้รากลงลึกนะครับถ้ารากลงลึกก็จะมีปัญหารากเน่าในช่วงหน้าฝนนะครับ ปลูกโดยวิธีตัดรากแก้วนะครับ เพื่อ ให้รากฝอยหากินอยู่เหนือผิวดินนะครับ โดยที่ ผมจะโรย ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอินทรีย์วัตถุไปโดยรอบๆนะครับ เพื่อที่จะ ล่อรากให้หากินด้านบนนะครับ ยางที่นำมาวางก็ เพื่อต้องการที่จะบล็อก โคนต้น มะละกอไว้นะครับ ป้องกันไม่ให้โคนเน่านะครับ ใส่ดินใส่ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกลงไปนะครับ ให้ ทั่วๆบริเวณ วงยางด้วยนะครับ รากก็จะหากินบริเวณรอบนอกของวงยางนะครับ แกลบขี้ไก่ก็หมักประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เหมาะสำหรับ ปลูกไม้ผลนะครับ แกลบขี้ไก่ ไม่ว่าจะเป็นพริก มะนาวมะเขือ มะละกอด้วยนะครับ สำหรับถ่านก็มีความจำเป็นอย่างมากนะครับ ใส่ไปเพื่อปรับสภาพความเป็นด่างด้วยนะครับ แล้วก็รักษาความชื้นในดินนะครับ ในถ่านมีจุลินทรีย์ที่ ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุให้เป็นธาตุอาหารนะครับ แล้วก็ ขณะเดียวกันก็จะกักเก็บสารอาหารไว้ ให้มะละกอต่อไปนะครับ ปุ๋ยสีดำนี่เป็นปุ๋ยเฉพาะของสวนนะครับ ทำให้ มะละกอ พริกแกวนะครับ หรือว่ามะเขือพวงในสวน ดกมากนะครับปุ๋ยอันนี้เป็นปุ๋ยสำหรับไม้ผลนะครับ มะละกอที่จะปลูกก็ผมจะปลูก3ต้นเลยนะครับ เพื่อไว้เลือกเพศนะครับ ถ้า เป็นเพศ ผู้นะครับก็จะตัดทิ้ง เพศเมียก็จะตัดทิ้งนะครับ จะให้เหลือเฉพาะเพศ กระเทยเท่านั้นนะครับ มะละกอกระเทยจะดกนะครับลูกสวย ก็เลยต้องปลูกไว้3ต้นเลยนะครับ หันใบไปทางทิศตะวันออกนะครับเพื่อให้ได้รับแสงก็จะปลูกเอียงๆไว้แบบนี้นะครับ เพื่อให้รากออกด้านข้างนะครับไม่ให้รากดิ่งลงดิน ที่จะเป็นปัญหารากเน่าในช่วงที่ฝนตกนะครับ ก็จะให้รากลอยอยู่บนพื้นนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับ แล้วมาดูผลกันต่อไปนะครับว่ามะละกอจะโตไปประมาณไหนนะครับ แล้วพบกันใหม่ขอบคุณครับ สวัสดีครับ